สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคนที่รอคอยเนาะลาวพัฒนา มื้อนี้ก็วันที่สี่เนาะพี่น้องเนาะวันที่สี่คือวันที่ห้ามื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งกัน วันที่กัน วันนี้เป็นวันที่ห้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อลาวพัฒนาเปิด เปิดแล้ว มาแล้วมาแล้วได้มาแล้วของเซียนหน้าดี ลาวพัฒนา รอบที่แล้วเล่าก็ ให้มากกะ ได้ เขาอยู่เนาะพี่น้องซ้ำแตกกันละ เราให้มา แต่ว่าเราว่าเอาซื้ออีหลีลงเลยหลดเด้อว่าสั่น เจ้าของเพิ่นว่าฟังเด้อซื้อเพิ่นว่า ขันในนามของช่อง YouTube ช่องแอดมินเพิ่นกะ พ่อหลอด Channel พ่อหลอดพารวย Channel นี่ล่ะ พ่อหลอดพารวย Channel เป็น เปลี่ยนชื่อใหม่จากชื่อช่องเพิ่นเด้อผู้ใดสิติดตามกะติดตามเพิ่นให้แหน่ โปรโมทให้เพิ่น เพิ่นเอาไทยอิหยังเพิ่นไปหา เลขดีๆเด่นๆมาให้พี่น้องละ เพิ่นให้ลาว พัฒนาปู่ขุนมาเพิ่นบ่เอาเพิ่นว่าเพิ่นให้ปู่ เดี๋ยวเอามาทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ของเพิ่นกะ วันที่สามพฤษภาคมนึงเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ให้เลขเพิ่นบ่เรียกเคียงมาดอกเพิ่นจับคู่มาโลดแต่ว่าปู่มาเคียงให้ซื่อๆก็ปู่ก็มาเคียงเอาก็ศูนย์หนึ่งสองห้า ตัวเพิ่นจับคู่มาก็มี ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าสองสองหนึ่งสองห้าเนาะเพิ่นให้มา แต่ว่าเพิ่นให้ ให้กลมสองกลมคือศูนย์ห้า กับหนึ่งห้าแต่สองห้านี่เป็นปูหัวตะมาขีดบัง ขีดบังหวยออกมานี่ดอกบังล่าวออกมานี่ มันเป็นตัวกลับเนาะเพิ่นให้สองห้ามันเป็นหาสอง รูดวิ่งรูดศูนย์รูดห้า ก็เข้ารูดห้าเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้าสองห้าเป็นหาสองตัวกลับ ก็มือนี่ก็ มีเสียง กวดใบไม้ใบไหลแน่จังหน่อยเด้อเสียงรบกวนกวกกวกกากากแน่ก็บ่เป็นหยังดอกมันเป็นกิจวัตรของเพิ่น เพิ่นลุกมากวดทำงานทำการเนาะยามมื้อเช้า บาดนี้ก็มื้อนี้ ของวันที่ห้าเด้อบาดนี้ของวันที่สามผ่านไปแล้วคือว่าผ่านเนาะ เอฟ ซี กะหัวตะเบิ่งเพิ่นก็สิบ่ทันหลายคนดอกบาดนี้กะ เข้ามาเบิ่งเด้ออยู่นำปู่ขุนนี่ได้ผู้เดียว ได้ ลาว ลาวพัฒนามาผู้เดียวนี่ล่ะของพ่อหลอด พารวย Channel ว่าซั่นเพิ่นเปลี่ยนชื่อเพิ่นเด้อเบิ่ง ผู้ใดสิเข้าไปเบิ่งช่องเพิ่นก็กดอันนี้ละอืม นี่เพิ่นว่าเอาชื่อแท้ลงโลดว่าซั่นลาวพัฒนา ก็เลยเอาชื่อแต่พ่อหลอดลงมัน เอาแต่ชื่อพ่อหลอดลง พ่อหลอดพารวย Channel ชื่อช่องเพิ่นเด้อจำไว้เด้อพี่น้องเด้อไผสิเบิ่ง เลข ไผสิเบิ่งรัฐบาลอยู่กับเพิ่นพุ่นละของเพิ่นก็ ช่อง YouTube เพิ่นชื่อว่าจังซั่นเด้อพี่น้องเนาะ เปลี่ยนจากลูกเจ้าแม่ธร ลูกพ่อแม่ธรณี มาเป็น พ่อหลอดพารวย Channel เด้อพี่น้องเด้อ Channel เด้อ เอามื้อนี้ก็เพิ่นส่งมาแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นสิส่งให้ตลอดนั่นละว่าซั่น เป็น คนผู้รู้จักกันเนาะเคารพนับถือกันเที่ยวมาเล่นวัดน้ำเรื่อยอยู่มาหา เรื่อยอยู่มาปรึกษาเรื่อยอยู่ อาบาดนี้ก็มื้อนี้ของเพิ่นวันที่ห้า วันที่ห้ามื้อนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็วันที่ห้าแล้วเนาะ มื้อแลงสองทุ่มครึ่งก็ได้เฮกันแล้ว ห้าพฤษภา เลขเคียงเลขตั้งหลักเนาะพี่น้องเนาะเอาเลขเคียงก่อน เพิ่นบ่เคียงมาดอกแต่ปู่หั้งเคียงเอง มันจัง เอฟ ซี ได้เบิ่งง่ายๆเลขตั้งหลักเลขวินเนาะ บนรางเด้อ บนราง บนรางเลขเคียง สอง สาม สี่ หก แปด วิ่งแปดวิ่งสี่เลขวิ่ง วิ่ง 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 แปดวิ่งสี่แปด กับสี่ วิ่งแปดกับสี่ แปดกับสี่ อ๋อยังอีกตัวหนึ่งตัวละเอาลงบ่ครบเอาลงบ่ครบพี่น้อง ขาดไปตัวหนึ่ง <laughs> เลขอันนั้นเพิ่นขาดไปตัวหนึ่ง ขาดเก้าลืม ขาดเก้าไป มีเก้าอยู่ เลขหกโต เลขวิ่ง แปดกับสี่ ลูด ลูดน้ำกันเลยพี่น้องเนาะ เที่ยวแรก เพิ่นว่างมาเที่ยวแรกก็ เข้าเลย สองห้าเป็นหาสอง เที่ยวที่สองที่เป็นยังไงก็ติดตามมาเด้อเลขมันก็เบียดเบียดกันกับเลขของปู่ขุนมาน่ะมันไปไกลกันดอกเบียดกันมาอยู่ ซ้ำสิเกียบสิเป็นตัวเดียวกันพุ่นละเพิ่นให้มา จับคู่ เลขสามตัว สี่ตัวเพิ่นบ่ได้ให้มาเด้อเพิ่นจับคู่ให้มาโลดเลขเคียงเพิ่นก็บ่ได้ บ่ได้บอกปู่มาเคียงเอา สามตัวสี่ตัวปู่ก็มาจับให้เพิ่น เพิ่นเอาแต่เลขคู่มาเด้อของเพิ่นมีแต่จับคู่ให้มา จับคู่ ของเพิ่นมาแต่เลขจับคู่เด้อพี่น้องเด้อหกสอง แปดสอง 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 เก้า แปดสอง หกเก้า เลขเพิ่นมาบ่หลายคู่ดีนารุ่นจะได้พี่น้องเด้อเลขเพิ่นมา น้อยๆคู่หนึ่ง บ่เอาปักไว้ห่างๆสิละ หกเก้า แปด แปดสี่ แปดสี่ แปดสี่แล้วก็ แปดสาม แปดสาม หกสี่ หกสี่ สามตัว สามตัว เก้า แปดสี่ เก้าแปดสี่ เก้า หก สี่ สี่โต เจ็ด เก้า เจ็ดเก้า แปด สี่ เจ็ดเก้าหกสี่ เจ็ดเก้า หกสี่ เจ็ดเก้าหกสี่ เก้าหกสี่แล้วก็ อันนี้เพิ่นของเพิ่นมีตั้งแต่ อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อของเพิ่น ของพ่อหลอด ส่งมาเพราะเสียหน้าดีนั่นละ ของพ่อหลอดมีตั้งแต่เลขคู่เลขจับคู่ให้มามีหกคู่ของเพิ่น สามโตสี่โต กับเลขวิ่งนี่ปูจัดมาดีนี่ เพิ่นว่ากับ กับเลขวิ่งกับ แปดนั่นละเพิ่นว่าแปดกับสี่นั่นละเพิ่นว่าจังซี่แต่ว่า สามโตสี่โตนี่ เอาเอาหาเอาโลดเพิ่นว่า ก็เลยหาให้เพิ่น มัน ชุดนี้ก็เลยหาให้เพิ่นไหม บัดนี้ก็ เลยหาให้จัดให้เพิ่นเนาะ ปู่คุณและนำพามาฝากส่อง ที่พามาฝาก นี่สื่อส่องของปู่คุณ ได้เบิ่งตลอด แต่ว่าสิบ่ได้สรุปให้เด้อมันสองอันหนึ่งมันหน่อยๆหนึ่ง บัดมือสรุปมือนี้ล่ะแห่งบ่สรุปปล่อยไปเลย สิบหกพารวย channel มันบ่หลายคลิปมันบ่หลายนั่น มีสองอันหนึ่งเบิ่งแล้วก็จบกันเลยเนาะพี่น้องเนาะหาจัดจ่ายกันเลย สิบหกพารวย นี่คือสื่อส่องปู่ขุนพารวย พารวย channel ผู้ใดเข้ามาใหม่พิมพ์เข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ของปู่ขุนมีทั้งลาวทั้งน้อยทั้งรัฐบาล ทั้งลาวไล่วันก็มี เดี๋ยวเบิ่งหลายอย่างอยู่ ติดตามกันดีๆแม่นแท้เด้ มีได้รุ่นตลอด เดินดีตลอด กับตาขุนพารวย ตาขุน ตาขุนพารวย จำไว้ให้ดีพี่น้องเด้อ ช่องปู่ขุนมีสองช่องนี่ละ ที่ ทำคลิปแอดมินให้ เอฟ ซี หูจักอยู่ ผู้ใดบ่ทันหูจักไผบ่ทันนั่นก็เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ กดกระดิ่งติดตามไว้ ปู่ขุน ปู่ขุนก็เป็นแอดมินคือกันก็เลยได้เลขมาหลายสูตรหลายสำนัก เพิ่นก็ให้มาก็มา ปล่อยมาออกอากาศ รัฐบาลก็หัวตะออกไปคลิปหัวตะออกไปคลิปเดียวปู่ขุน ตะหัวปีอยู่ สิเริ่มทยอยออกไปแล้วของรัฐบาลก็ได้ มานี่ก็ ตัวกลมตัวเด่นนะพี่น้องเนาะ ตัวกลมตัวเด่น ตัวเด่นตัวกลมเพิ่นก็เด่นมา แปดสี่ หกสี่ ส่วนที่เหลือก็เป็นตัวรองตัวกันหมดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ตัว ตัวเก่งนี่ อันนี้ก็เก่งนี่เป็นตัวรองเก่งเด้อนี่เด้อ กลมสองกลมรองเก่งสอง อันนี้ตัวกัน แปดสองกับหกสองนี่เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ กลมเด่นไปเลยนี่สามตัวตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวรอง รองขีดไปสอง อันโมนี้ก็ซ้ำกันนั่นแหละพี่น้องสี่ตัวนี่ มันเลขหลายตัวเนาะ เอาเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอแคปหน้าจอบ้านนี่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ได้มาแล้ว เที่ยวที่แล้วก็แจกของเพิ่นอยู่ คนก็สิเห็นแล้วล่ะตี้เนาะ นี่ เอฟ ซี เห็นแน่เห็นหลายคนแล้วล่ะมึงส่งว่าเห็นหลายแล้วล่ะมึงส่งเนี่ย เห็นเขาเบิ่งหลายคนอยู่ มื้อนี้มาแล้ว ได้มาแล้ว เอามาออกอากาศให้พี่น้องเห็นแล้วเนาะ ของลาวพัฒนา พ่อหลอด พารวย Channel ว่าซั่นชื่อช่องเพิ่น เพิ่นก็เป็นแอดมินคือกันเพิ่นยังเอา เลขลาวให้ปู่ ให้ตลอดละเพิ่นว่า เลขเคียงเลขตั้งหลักเนาะเลขตั้งหลักของเพิ่นก็มี สองสาม สี่หกแปดเก้า วิ่งเพิ่นก็ให้วิ่งแปดวิ่งสี่ลูด ลูดแปดลูดสี่ จับคู่กะหกสองแปดสองหกเก้า แปดสี่แปดสาม หกสี่ กลมเน้นกลมเด่นกะแปดสี่ หกสี่ อันนี้บนรางเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นเขาเขาส่งมาบนรางมีหกคู่บ่หลาย จับสามตัวก็มีเก้าแปดสี่ เก้าหกสี่สี่ตัวก็เจ็ดเก้าแปดสี่เจ็ดเก้าหกสี่เนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อแคปหน้าจอเด้อผู้ใดเบิ่งใหม่ผู้ใดเห็นใหม่กะเขามาใหม่กะ ช่องของ สิบหกพารวย channel กับช่องตาคุณพารวยนั่นแหละเอามาจัดให้กับปู่ขุนตามมาให้เนาะพี่น้องเนาะติดตามให้เด้อ ติดตามให้ตลอดละที่นี่มันจะมีสอง สองรายการของปู่ขุนคือของปู่ขุนเอง ก็มีลาวพัฒนาของปู่ขุนเองก็มี คลิปหนึ่งของ เซียนขานอกก็มีคลิปหนึ่งคือของพ่อหลอดพารวย channel นี่แหละ มีอีกคลิปหนึ่งเพิ่นก็ส่งให้มา สำหรับมื้อนี้ก็ ให้ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเนาะโชคดีสุขๆมันๆกันเด้อมื้อแลงสองทุ่มครึ่ง วัน ศุกร์ ที่ห้านี่ล่ะ สองทุ่มครึ่งให้โชคให้มันกันทุกคู่ทุกคน ลำลำรวยๆกันโชคๆมันๆกันเด้อเฮงๆปังๆกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสวัสดี